สุดปัง ยอดพรีออเดอร์อัลบั้มเดี่ยวจีซูแซงลิซ่าเรียบร้อยแล้ว คำกล่าวที่ว่าคนที่จะแซงแบล็คพิงค์และสมาชิกแบล็คพิงค์ได้มีเพียงสมาชิกแบล็คพิงค์ ด้วยกันเท่านั้น ไม่เกินจริง เห็นได้จากล่าสุดมีรายงานว่ายอดพรีออเดอร์อัลบั้มเดี่ยวแรกในชีวิตของจีซูพี่ใหญ่แห่งแบล็คพิงค์นั้นมาแรงแบบทุบๆสถิติ นอกจากแซงอัลบั้มของวงแล้วยังพุ่งแซง LALISA ของลิซ่าลลิสามโนบาลสมาชิกชาวไทยของวงด้วย โดยอัลบั้มมีของจีซูทำยอดพรีไปแล้วกว่า 950,000 ชุดในประเทศเกาหลีใต้แล้วส่งผลให้มี ขึ้นแท่นเป็นอัลบั้มโดยศิลปินเคป๊อปหญิงเดี่ยวที่มียอดพรีออเดอร์ก่อนวางจำหน่ายสูงที่สุด ทำลายสถิติ LALISA ของลิซ่า of Blackpink ที่เคยทำไว้ 800K